สวัสดีครับ
มาจ้ามื้อนี้ก็
มื้อนี้ก็เข้ามา
มาเจอกันอีกแล้วกับสาวหล่มสักพาเที่ยวพากิน
เฮ็ด
มื้อนี้เฮามากับเมนูกุ้ง
นี่ครับกุ้งไม่ค่อยชัดปานใด
นี่ละ พอแล้ว
เมนูกุ้งนะครับ
กับน้ำ
กับน้ำปลาร้าน้ำตำบักหุ่ง
ปลาร้า
ราด
ก็มากินกัน มากับ ใส่ตำน้ำ ส้มตำน้ำปลาร้าใส่กับพวกตีนไก่ใส่เห็ดใส่
นี่
อิหยังเนาะ
ตามด้วยสตอนะครับสตอราดลงเลย ใส่เลยสตอนะครับเนี่ยสตอ
มาเด้อจ้ามากินกันที่นี่ กุ้งมีนี่กุ้งมานี่
ผักเขาก็มีหอมครับ หอมหัวแดงหอมใหญ่ เดี๋ยวลองก่อนเลย
โหลด ใส่มือเด้อ
ครับ ครับครับ
หมกหลาย
เดี๋ยว ว่าสิเฮ็ดกุ้งสดล่ะ เพิ่นกินนำบ่ได้
บ่ค่อยมักของดิบปานใดเนาะ
หวานครับ
ใช่เอาขวาก็ที่ขัดกันนักนะ <laughs> หอมยัง
เดี๋ยว เปลี่ยนหม่องกันครับ มันตำกัน ได้กว่า
เพื่อนหรอ ไม่หรอ ค่ะกันกินแซ่บก็แซ่บคือเก่าเนาะ เออ
กุ้งคำใหญ่เลย
ต่อ ผมกันเลยเนาะ อยู่ดี หอม
มื้อนี้วันเสาร์ มื้อวันหยุดนะครับ เราจะเลิกงานครับผม เลิก 2 ทุ่ม
แซ่บดีเด้ มันกุ้งค่ะ กุ้งสะดุ้งน้ำจักหน่อยนึง มันสุกหลาย
เพิ่นบ่กินดิบนะ เพิ่นเฮ็ดดิบไปกินบ่ได้ ว่าสิแบบเอากุ้งดิบหวานๆ เดี๋ยวผมรุ่นเฮ็ดกุ้งดิบอยู่ครับ ลองมึงจักมื้ออยู่
มันก็ผักสดๆ
นั่งบ่ค่อยถนัดปานใดพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง หวานอยู่ บ่ปากบ่ติงครับ
แซ่บ
คันได้ ลงมือเองแล้วอิหยังก็แซ่บครับผม อันนี้ก็เป็น พวกตีนนะครับ
ขาไก่ ตีนไก่ ซุปหมูหนัง หอมแดง
คักโพดพี่น้องป้องปายทุกคน
หอมเลย
ได้หลาย บางคนเขาก็ว่าเป็นหยังคือถ่ายแต่แบบ อยู่หม่องเก่าๆ อยู่แต่ในห้อง ยังว่าครับ คนแรงงานเนาะ
ชีวิตโรงงานเนาะจ้ะ จักสิไปไส เพราะบ่แม่นมื้อหยุด
เลิกงานมาก็ต้องมาแต่อยู่ห้อง
อยู่ห้อง
อยู่ในช่วงสภาพโควิดพร้อม บ่สามารถที่ออกไปไสได้ 5 ทุ่มก็ต้องเข้ามาเฮือนแล้วเข้าห้องแล้ว
เดี๋ยวให้เบิดสถานการณ์ดีๆ จักหน่อย แบบเบิดอีหลีก่อน เดี๋ยวจะพาไป เที่ยวไปชิมสถานที่ต่างๆ
มีหลายหม่องครับที่ผมไปแบบ เฮ็ดงานส่งของ พ้อร้านที่แบบว่า
กับข้าวแซ่บ
อยากให้พี่น้องแบบว่าเห็นว่าเขาเจ้าขายเป็นจั่งใด รสชาติเป็นจั่งใดนะครับ คันบ่แซ่บนี่บ่มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ที่ผมไปส่งของหลายหม่องนะครับ บ่แม่นในต่างจังหวัดหรือว่าในกรุงเทพฯ มันสิมีร้านขายของ ร้านขายกับข้าว
มันเป็นอาหารข้างทางเด้อจ้ะ แต่ว่าก็แซ่บเด้อ แซ่บสำหรับคนโรงงานอย่างเฮานะ
อาจสิบ่หรูหรานะครับ แต่ว่าพอกินได้ครับผม
เฮาก็ว่าแซ่บของเฮาแล้ววะ
สำหรับคลิปผมก็ เป็นคลิปธรรมดานะครับโลกสวยคันเบิ่งบ่ได้ก็ขอผ่านนะครับผม ขอให้คนที่ว่าเบิ่งแล้ว เขาเจ้ามี จินตนาการแบบคือกันนะครับเบิ่ง โลกสวยผ่านเลยนะครับโลกสวยอ่ะ
บ่วง
ครับเนี่ย นั่งบ่ติดแล้วพี่น้องเอ้ยแซ่บครับ เดี๋ยวครับมันแบบว่าเบิดโควิดอีหลีครับวันอาทิตย์เราก็สิไป กินข้าวแบบ ในสวนพุทธนะฮะ สวนพุทธสายสี่นี่ เป็นหม้องที่แบบร่มรื่นนะครับคนไปพักผ่อนหลายยามวันหยุด ก็อยาก ไปเปิดบรรยากาศอยู่แถวนั้นอยู่ แบบว่าเราเอาของ ครกสากไปตำหุ่งตำหยังกันเนี่ยนะเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งครับช่วงเบิดโควิดแล้ว ก็ขอ ว่า คนที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับนะกดไลค์กดแชร์ให้นะครับเป็นกำลังใจให้นะสำหรับช่องสาวหล่มสัก
พาเที่ยวพาชิม
พาเที่ยวพาชิมนะฮะ คำ ใหญ่พี่น้องเอ้ยคนน่ะ เป็นของสดเนาะมันดิบๆเนาะแซ่บเลย
อันนี้ก็ตอนดิบฮะ
สตอ บ่ต้องบอกเลยครับมันสิเป็นไงสตอนะครับ12 นาทีแล้ว แตงหน่อย ผักบุ้ง ผักบุ้งงามๆเขาเจ้าไปเก็บมาครับถือฝนใหม่ งามของเพิ่นนั่นล่ะ ผักบุ้ง อ่ะ ตัวนี้ครับพี่น้องของปางคือ เป็นช่องที่แบบว่าหัวได้เปิดนะครับได้ช่องเนี่ย ฝากติดตามกันนะครับ หอม หัวใหญ่ เดี๋ยวผมจะให้สาวหล่มสัก คุณภรรเมียกินให้เบิ่งนะครับเด้อ เอาครับกินให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่ จักบาทแหน่
บ้าเอ้ยเนาะ
กินบ่ได้เงิน <laughs> ให้เขาเจ้ากินเขาเจ้ามัก กินหอมก็ดีนะครับกินหอมมันแก่ยังไงครับ แก้หวัดนะครับแก้หวัดแบบ
วัดวัดวัด
ทางเดินหายใจเราโล่งสะดวกสบายนะฮะ สำหรับผักบุ้งกัด บำรุงสายตา กินแล้วสายตาดี ส่อง สำหรับ สายส่องนะครับกินผักบุ้งสายตาดีสตอบ่มีอหย่างเลยครับกินซื่อๆนี่แหละแซ่บ
ทั้งสอนทั้งมือด้วยพี่นะ
โลกสวยขอผ่านนะฮะ ขาดบ่ได้คือผมอะน้ำครับผม น้ำต้องติดโตตลอดเลยกินหยังก็ได้เผ็ด เดี๋ยวก็สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไปเรื่องเมนูนะครับเด้อ ตำน้ำส้มตำราด กุ้งนะฮะ ก็มีส่วนผสมมีทั้งเห็ดแหน่หมูยอแหน่ ตีนไก่แหน่ ใส่เบิดทุกแนวครับ บ่ใส่แต่แนวกินบ่ได้นะผม แนวกินได้ใส่เบิด
งั้นก็มื้อนี้เฮาก็มาฝากกันแค่นี้ละจ้ะ กุ้ง โอ้ย
นี่กุ้งใหญ่ๆ ฝากติดตามด้วยครับเด้อ มื้อนี้ก็ขอ
นี่ก็ขอไปแค่นี้ละจ้ะ เดี๋ยวอีลุยกันต่อ
เดี๋ยว
นี่ละจ้า
ติดตามรอคลิปหน้าได้ครับเด้อ บ๊ายบาย